คือเรื่องของประกันสังคมเนี่ยก็อย่างที่เราพอทราบนะก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนทางพรรคประชาชน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มีกลุ่มตัวแทนของเขาชื่อว่าประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยนะฮะเข้าไปเป็นตัวแทนอยู่ในบอร์ดประกันสังคม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องความบกพร่องในการบริหารของประกันสังคมหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็น้องน้ำแข็งน้องไอซ์รัชนกแกก็จะเป็นคนเปิดเรื่องนี้ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็ดูเหมือนหวังจะดึงคะแนนจากกลุ่มผู้ประกันตนนะฮะซึ่งมีฐานคะแนนเสียงถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนที่ ในว่าก็อาจจะสนใจแล้วก็รู้สึกค่อนข้างเป็นเดือดเป็นแค้นนะฮะว่าโอ้โหเราจ่ายเงินไปตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาไปใช้กันอีลุ่ยฉุยแฉกเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้บุมแมลงย้อนกลับนะฮะกลับมาที่พรรค
ครับ
ประชาชนซะแล้วนะฮะเพราะว่ามันเกิดดิจิทัลฟุตพริ้นท์ที่เขาไปตามหากันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าคนของประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยนะกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มใกล้ใกล้ชิดกับทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาเคยไปเอ่อเขียนเอาไว้ในนโยบายตอนช่วงเขาหาเสียง ในข้อ สิบสี่ เนี่ยนะฮะว่าเขาจะสนับสนุนให้มีการให้คนต่างด้าวเนี่ยที่ที่เป็นผู้ประกันตนเหมือนกันเนี่ยสามารถที่จะมา
ครับ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งรวมถึงเป็นบอร์ดของประกันสังคมด้วย ซึ่งมันระบุไว้ในข้อ สิบสี่ ของนโยบายของประกันสังคมก้าวหน้าเขา
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าถูกพรรคฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเอามาขุดเอามาบอกว่าเอ๊ะทำไมมีแนวความคิดแบบนี้ก็เดือดร้อนไปถึงพรรคประชาชนที่ต้องออกมาแก้ต่าง
ครับ
แต่ว่าก็ดูจะวัวผลักอยู่พอสมควร เพราะว่าล่าสุดนี่ ถึงแม้น้องรัชนกแล้วก็รวมถึงทางคุณเซียจำปาทอง รวมถึงทางคุณธนาธรจะพยายามอธิบายว่ามันไม่ได้อยู่ในนโยบายของพรรค แต่ก็ทางพรรคตรงข้ามเขาก็ยังยืนยันว่าเอ๊ะแต่เรื่องนี้มันระบุอยู่ในนโยบายของ
ครับ
กลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าที่ที่เข้าไปเป็นบอร์ดอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ครับ อ่านะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็ท้านะครับบอกว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามใส่ร้ายพรรคประชาชนนะครับข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่ที่นโยบายฮะซึ่งไม่มีเรื่องดังกล่าวอยู่ในนโยบายของพรรคประชาชน
ฮะ ครับ
นะฮะซึ่งก็แน่นอนฮะมันไม่มีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะฮะแต่มันมีอยู่ในการในกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าซึ่งนะฮะเป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนนะฮะโดยตรงนะฮะอย่าเรียกว่าพรรคประชาชนดีกว่า
อืม นี่ฮะข้อสิบสี่เนี่ยฮะ
ใช่ครับนะฮะเรียกว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจน่าจะมากกว่านะครับ
อืม
สุดท้ายนะครับคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยเนี่ยแกบอกว่ากรณีนี้อย่าถอยนะฮะและแกก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันควรจะต้องยึดหลักนี้ไว้เพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนครับนะฮะแรงงานต่างด้าวที่ทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนะฮะได้รับเงินเดือนถูกหักนะฮะเข้าประกันสังคมเขาต้องมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
และมีสิทธิ์เข้าไปนั่งในบอร์ดเรื่องนี้นะครับแทนที่พรรคประชาชนเนี่ยนะฮะจะปฏิเสธและโบยว่าเป็นการบิดเบือนเนี่ยควรจะต้องยืนในหลักการนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของผู้สนับสนุนนะฮะซึ่งโดยหลักการก็เห็นด้วยฮะ
จะเอางั้นเลยเหรอ